แม่ไหนๆตอนก่อนรายการเราก็ให้ดูสีสันตรุษจีนไปแล้ว
ครับ
ตรุษจีนเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็จะมีบรรดานักการเมืองลงพื้นที่ไปเยอะเลย
อืม
หนึ่งในนั้นเมื่อวานนี้ลุงตู่ไปตามรอยลุงป้อม
ครับ
ดูซิว่ากระแสเนี่ยจะน้อยกว่าลุงป้อมหรือเปล่าไปดูเลยครับ นี่ไงแหมใส่ชุดได้ชุดได้ฮ่องเต้ไหม
เออ
ผัดมงผัดหมี่นะโอ้โห
ชุดจีนชุดจีน
แหมขยันขันแข็งแล้วคุณผู้ชมสังเกตภาพสิสังเกตภาพนะ
สังเกตว่า
จริงๆเนี่ยการผัดหมี่มงคลในกระทะยักษ์บริเวณจุดโอ่งมังกรพ่นน้ำแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของราชบุรีเนี่ยใครไปก็ต้องไปหาเสียงแถวนั้นถูกไหมแล้วดิโอ้ยกล้องเราอุตส่าห์แพนไปเอ้า ทำไมล่ะทำไมมีนักการเมืองจากหลากหลายพรรคเลย
เอา
ไปรอต้อนรับ
จำได้ไหมตอนที่เจอลุงป้อมอ่ะเขาบอกว่าจะไปรับตามหน้าที่
อ๋อเหรอไปรับตามหน้าที่เหรอก็ไม่รู้มันก็เลยทำให้เราเดายากหรือเปล่าว่ายังไงเพราะว่าวันนั้นน่ะมีทั้งสายมือเป็นรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ถูกไหมจ๊ะและที่สำคัญมีพลังประชารัฐไปด้วย
ต้องไปสิ
และก็มีประชาธิปัตย์ด้วย
ก็ต้องไปสิ
ถูกไหมฮะคือว่าช่วงนี้แหละก็เป็นช่วงที่ตรุษจีนนักการเมืองก็ไปหา เสียงกันเยอะพูดง่ายๆถูกไหมฮะอันเนี้ยโอ้โหคนก็รักนะมีการเชียร์ด้วยนะอยู่ต่ออยู่ต่ออยู่ต่อต่อลุงป้อมไปอะไรเป็นนายกคนที่30
สรุปก็คือเชียร์หมด
เชียร์หมดทุกคนนะฮะเอาแต่ถ้าดูกระแสตอนนี้คือก่อนหน้านั้นมีการมาเปรียบเทียบกันระหว่างลุงป้อมกับลุงตู่ลงเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
อยู่ต่อเลยได้ไหมอะไรอย่างงี้นะ คุณก็เทียบอีกละ
เอาก็
เขาก็รักกันดีอยู่แล้วว่า
เอาเขารักกันเหรอก็ไม่ได้ชิงกันเหรอ
เขาไม่ได้ชิงเอา พี่ไปก่อนแล้วน้องตามไปมันแปลกตรงไหนอ่ะ
เอาเหรอเอากระแสตอบรับไม่ได้ต่างกันแต่กระแสตอบรับเนี่ยลุงตู่จะเยอะหน่อยเป็นกรณีพิเศษเพราะอะไรรู้ไหม
อ่ะ เพราะอะไรครับ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยไปรอดูทะเบียนรถ
เฮ้ย
คนก็เลยถามผมเข้ามาเยอะไงว่าตกลงขอดูทะเบียนรถลุงตู่หน่อยได้ไหม
เมื่อวานนั่งอะไรไปก่อน
เมื่อวานนั่งรถอะไรอะขอดูหน่อยนั่งรถอะไรไปเพราะเมื่อวานเนี้ย
คันหน้าเนี่ย
รถคันนี้ที่จอดอะคุณผู้ชมหลายคนนี่ชาวบ้านไปรอดูเฮ้ยคันนี้คันนี้น่ะทะเบียนอะไรคุณผู้ชมฮะตัวเดียว
อ๋อ
ตัวเดียวตัวอื่นคุณผู้ชมไปหาเอาแล้วกันนะเพราะมีแค่เลข 9หรือว่ารถ4ล้อหรือ4หรือเปล่า4994เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไปประกอบร่างเอง เมื่อวานวันที่ 19นะ
เอาไปรวมกันอีกได้เนาะ
อันนี้ไงไปกันใหญ่แล้วเนี่ย <laughs> มันไปกันใหญ่ละ
419914 เอาคุณผู้ชมฮะราชบุรีสสราชบุรีคือใครคุณปารีณาไกรคุป
เป็นอดีตสส
ต้องบอกเป็นอดีตสสแต่ก็เขาครองพื้นที่มานานเพราะทั้งพ่อทั้งลูกถูกไหมฮะ
เมื่อวานพาพี่ไปปะ
ไปด้วย
ไปด้วยอยู่แล้วแหละ
นี่ไงข้างๆนี่โอ้หน้าเหมือนกันเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชม
เป็นพี่ชาย
คุณปารีณาเนี่ยอดีตสสไปกับพี่ชายเพราะพี่ชายจะลงสสในนามพรรคภูมิใจไทยเมื่อวานคุณปารีณาฟันธง
ว่า
พี่ชายชนะเลือกตั้งแน่นอน เช่นเดียวกับรวมไทยสร้างชาติจะได้นั่งสสราชบุรีด้วย
โอ้โห
แหมเป็นหมอดูไปแล้วหมอดูการเมืองนะ
ไม่แล้วพูดแบบนี้ไม่เกรงใจลุงป้อมของพลังประชารัฐเลยเหรอ
เอาจริงๆคุณปารีณาบอกว่ายังไงรู้ไหม บอกว่าก่อนหน้านี้พลเอกประวิตรลงมานะจะมาปักธงที่ราชบุรีบอกนะบอกลุงป้อมว่ามาปักที่ราชบุรีไม่ใช่ง่ายๆราชบุรีมีสสทั้งหมด5เขต คุณปรินาฟันธงว่าจะมีเบอร์ใหญ่อยู่กับพลังประชารัฐแค่3เขต
ครับ
และใน3เขตนั้นพลังประชารัฐอาจจะชนะแค่คนเดียวฟันธงเนี่ย
เดี๋ยวก็จะรู้ว่าธงหักหรือเปล่านะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้มันแค่เดือนอะไรเองแค่เดือน
เดี๋ยวรอเลือกตั้งก่อน มกรา
มกรา
รออีกกี่เดือนนะ
กว่าจะเลือกตั้งจริงก็พฤษภายังมีอีก
เพราะฉะนั้นช่วงนี้นักการเมืองก็เลยขยันขันแข็ง
ก็นี่ไงพอนักการเมืองขยันขันแข็งและสภาเป็นไงสภาก็ล่ม
หลงสะลง ง่อยเลยเมื่อวานล่มอีกแล้วขาดไป7เสียงหรือวะ
นั่นแหละคุณผู้ชมฮะ 2 วันล่มติดต่อกันคุณผู้ชมบอกโอ้เสียภาษี
โอ้ย ไม่ก็เขาคิดถึงพี่น้องประชาชนก็เลยลืมงานหลักไปนิดนึง
เฮ้ยเหนื่อยใจแทนนะฮะ
อ้าวแต่มันมีคำพูดนะงานหลวงอย่าให้ขาดงานราษฎร์อย่าให้เสีย
ถอนหายใจ ก็นี่ไงล่ะเป็นไงล่ะสภาก็ล่มแล้วอ่ะ
ใช่ไหมกลายเป็นว่างานราษฎร์ไม่เสียแต่งานหลวงขาดนี่ก็กระไรอยู่นะ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้